นี่เป็นการอัดคลิปวิดีโอคนเดียวนะคะสำหรับคนที่ จะทำคลิปวิดีโออะไร มี คนเดียวเรา ถ้าเราทำคนเดียวเราก็ต้องเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมนะคะ อันนี้เป็นอุปกรณ์ในการแบบ ทำคลิปวิดีโอเอาของใช้ มากลับมาใช้ให้สุดปังนะคะ มันก็จะมีกรรไกรมีตะปู คีมหนีบลวด แล้วก็ค้อนตีตะปู แล้วก็เป็นลวดนะคะ อันนี้เรา ทำเอาขวด เปล่า มาใช้นะคะ ก็ตัด ด้วยกรรไกรแล้วก็ลวด นะคะ อันนี้ก็เราเตรียมขั้นตอนนี้ไว้ แล้วก็ นี่จะเป็น ขอเตรียมขั้นตอนในการทำ เหมือนจะเป็นแจกันแล้ว เป็นกระถางต้นไม้ นี่เราก็เตรียมต้นไม้ เตรียม นี่ได้2ชิ้นนะคะ ต้องเตรียมทุกอย่างให้พร้อมก่อน เราก็ถ่ายทำไว้ก่อนอุ้ยชุ ก็ จะลำบากหน่อยในการทำคลิปวิดีโอคนเดียวแต่ ก็ อันนี้ก็จะเป็นแก้วกาแฟ แก้วกาแฟ ที่เรา นำ มาใช้ได้นะคะ แล้วก็จะเตรียมแก้วกาแฟ เตรียมดิน เตรียมต้นไม้สำหรับที่เราจะปลูก แต่อันนี้เตรียมก็จะเป็น ลวด อันนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะถ่ายทำ เตรียมทุกอย่างไว้ก่อนนะคะ เตรียมทุกอย่างไว้ให้ เรียบร้อยแล้วเราพอเสร็จเราก็จะมา ถ่ายเป็น จะถ่ายเป็นรูป จะถ่ายเป็นคลิปวิดีโอ แล้วก็เราจะมาตัดต่อกัน นี่ก็จะ ตัดต่อแล้วก็ ตัดต่อด้วยคลิป CapCut นะคะ พอเราเอาทุกอย่างลงมาใน ถ่ายเรียบร้อยแล้วเราก็จะไปอัดตัดต่อกันที่ แอปคลิป CapCut เราสามารถที่จะดาวน์โหลดได้หลายๆภาพ แล้วก็ มาใส่เป็น เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วเราจะอัดเสียงวิดีโอไว้ก็ได้ หรือจะไปอัด เสียงวิดีโอที่ แอป CapCut ก็ได้นะคะ แล้วเราก็สามารถที่จะลงใน YouTube ได้ หรือจะส่งไปทางเป็น Facebook ส่วนตัวของเราหรือส่งทางไลน์ให้เพื่อนๆดูก็ได้นะคะ อันนี้เป็นการเราจะทำลงใน YouTube นะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝาก Subscribe ด้วยนะคะ ติดตามได้ในที่ลงใน YouTube ของบายรุ้งลาวัลย์ ประจวบสุขนะคะ ก็คลิปนี้ก็ขอจบคลิปด้วยแค่นี้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ